ในตอนนี้บรรดาศิษย์ที่นำโดยเซียวอี้ไฉ ได้กลับมาที่สำนักเมฆาเขียวพร้อมทั้งรายงานเหตุการณ์ให้กับนักพรตเต้าเสียนในวิหารบังเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายแต่โดยรวมยินดีที่พรรคมารได้ตายหมดแต่ไม่ว่าอย่างไรกองทัพสัตว์ประหลาดไม่ได้ตายไปด้วยพวกเขายังต้องเตรียมตัวรับมือกับกองทัพสัตว์ประหลาดเหล่านั้นอยู่อีกนักพรตเต้าเสียนหลวงจีนผูหงหวินอี้หลันร่วมกันหารือด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดสักครู่หนึ่งนักพรตเต้าเสียนจึงประกาศว่าบัดนี้ทุกท่านคงทราบแล้วว่าพรรคมารล่มสลายแต่รายละเอียดอย่างไรแล้วต้องสืบให้รู้แน่ชัดเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอีกต่อไปแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกองทัพสัตว์ประหลาดในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเช่นนี้ขอเชิญทุกท่านไปพักผ่อนก่อนศึกใหญ่น่าจะมาถึงในอีกไม่ช้าถึงตอนนั้นเพื่อประชาชนทั้งแผ่นดินยังหวังว่าทุกท่านจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทุกคนต่างพยักหน้ารับนักพรตเต้าเสียเรียกเซียวอี้ไฉมาเพื่อเล่าเรื่องราวอย่างละเอียดให้ฟังอีกรอบนักพรตหญิงสุยเยี่ยเรียกให้ลู่เสี่ยวฉีตามนางกลับไปยังดอยไผ่น้อยหลี่สุนที่เห็นดังนั้นก็จะเข้าไปคุยแต่ว่าถูกหวนหมิ่นศิษย์พี่ของลู่เสี่ยวฉีลังไว้ก่อนพร้อมบอกว่าตอนนี้ศิษย์น้องลู่เหนื่อยจากการเดินทางขอให้นางได้พักผ่อนก่อนเถอะหลี่สุนได้แต่ยิ้มและบอกว่ารบกวนพี่เหวินหมิ่นดูแลน้องลู่เสี่ยวฉีด้วยตัดมาที่ดอยไผ่น้อยลู่เสี่ยวฉีตอนนี้สีหน้าซูบผอมเหวินหมิ่นได้เข้าไปคุยว่าอย่าได้คิดมากที่ผ่านมาอาจารย์ปฏิบัติต่อเจ้าอย่างไรเจ้าล้วนรู้ดีไม่มีอะไรหรอกข้าจะเข้าไปดูอาจารย์เองลู่เสี่ยวฉีได้แต่พยักหน้าเสี่ยวซือศิษย์น้องคนเล็กได้เข้ามาบอกว่าอาจารย์เรียกศิษย์พี่ลู่เสี่ยวฉีไปหาเหวินหมิ่นได้แต่นิ่งอึ้งหันไปมองลู่เสี่ยวฉีที่ขานรับด้วยแววตาที่สับสนลู่เสี่ยวฉีมาหาอาจารย์นักพรตหญิงสุยเยี่ยทั้งคู่ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ไปหุบเขาหมื่นพิษหลังจากสนทนากันนักพรตหญิงสุยเยี่ยได้ถามว่าเจ้าได้พบกับจางเสี่ยวฝานหรืออีกชื่อก็คือกุ๋ยลี่แห่งนิกายจอมปีศาจหรือไม่ลู่เสี่ยวฉีได้แต่เงียบจนนักพรตสุยเยี่ยบอกว่าจะปิดบังอาจารย์ไปถึงเมื่อไหร่ลู่เสี่ยวฉีคุกเข่าลงพร้อมทั้งบอกว่า เป็นศิษย์ที่ผิดเอง เนรคุณคำสั่งสอนของอาจารย์ นักพจน์สุยเยี่ยถอนหายใจพร้อมบอกว่าให้ลุกขึ้นเถิด เรื่องราวระหว่างเจ้ากับจางเสี่ยวฝาน หากผูกพันกันไม่เลิกลา สำหรับเจ้าแล้วถือเป็นเวรกรรม ด้วยปัจจุบันจางเสี่ยวฝานได้ทรยศต่อฝ่ายธรรมะ เข้าสู่พรรคมาร การกระทำในช่วงสิบปีมานี้ไม่ต้องบรรยาย เรื่องราวระหว่างพวกเจ้า แม้แต่นักพจน์เต้าเสียนเองก็ยังรู้ เพียงแต่เสียดายพรสวรรค์ของเจ้า จึงยอมให้โอกาสอีกครั้ง ฉะนั้นอย่าได้ดื้อดึงลุ่มหลงงมงายอีกเลย ด้วยความสามารถของเจ้า ในอนาคตจะได้เป็นเจ้าของดอยไผ่น้อย แล้วนักพจน์สุยเยี่ยก็บอกให้ลู่เสี่ยวฉีกลับไปคิดดู แต่ลู่เสี่ยวฉีกลับบอกว่านางไม่อาจตัดใจจากจางเสี่ยวฝานได้ นักพจน์สุยเยี่ยโกรธมาก พร้อมบอกว่าเจ้าศิษย์ไม่รักดี รู้ตัวหรือไม่ว่าพูดอะไรออกมา ลู่เสี่ยวฉีหน้าเปลี่ยนสี พร้อมทั้งบอกด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวว่า อาจารย์ อาจารย์มีบุญคุณใหญ่หลวง อบรมศิษย์จนเติบใหญ่ บุญคุณดุจขุนเขา ต่อให้ต้องตายก็ไม่ยอมทรยศอาจารย์ หันหลังให้ฝ่ายธรรมะ วันหน้าหากเจอจางเสี่ยวฝานอีก ศิษย์จะพยายามสุดฝีมือ ใช้กระบี่เหล็กสวรรค์ เด็ดชีวิตจางเสี่ยวฝานให้ได้ แต่แล้วลู่เสี่ยวฉีกลับคิดเข้าไปในจิตใจของนาง พร้อมทั้งบอกออกมาอีกว่า แต่สายใยรักเส้นนี้ ตลอดชีวิตศิษย์ก็ไม่มีปัญญาตัดให้ขาด ภายในห้องเงียบกริบลง ครูหนึ่งก็บังเกิดซุ้มเสียงเกี้ยวกาดของนักพจน์สุยเยี่ยว่า เจ้าศิษย์เนรคุณ ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ อย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีก แล้วก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่แอดมินด้วยนะครับ และนอกจากนี้ถ้าหากเพื่อนๆต้องการสนับสนุนแอดมินก็สามารถบริจาคได้ทางช่องทาง description ด้านล่างที่แอดมินทิ้งไว้ แล้วยังไงพบกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ